เวลาเขาเจอผู้หญิงเขาจะหิวมันนี่แหละธรรมชาติ
เหนียวด้วย ไม่เหนียวได้ไงที่กัดละนิ้วกู
เขาถามอะไรคำหนึ่งได้ไหมมีน้ำไหม มึงเอาน้ำอะไรมาให้กูกินทีหลังก็จะเอามานะเป๊ปซี่ไม่อร่อย
แล้วจะกินอะไร
เอสซิวะ
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยก
เฮ้ย บังอาจ โอ้ย คนไหนว่าชื่อจันทิมาเนี่ยเงยหน้าขึ้นได้ รัก เราจะกด โอ้ ไม่ต้องเลย เขารู้แล้ว รักหรือเปล่า ทำไมรักก็ไม่เป็นไร เจ้ารักเราอยู่แล้ว
พระเจ้าค่ะ
เราขอแขนข้างหนึ่ง ขอเธอหน้าข้างเดียวเอง
ขอมาทำอะไรล่ะพระองค์
ก็ขอมาเนี่ยไม่ได้ขอแบบตัดมาก็คือขอให้มานั่งข้างหลังเราแล้วก็ทำเป็นแขนเฉยๆ
ให้นั่งหลังแล้วก็ทำเป็นแขน ได้
ได้ไหมล่ะมาช่วยเราหน่อยนะ
จ้า
ลองดูสิ
เดี๋ยวดูเหลี่ยมให้
จันที่มาจะนั่งประมาณนั้น เองดูให้ดีนะ มองให้ดีเฮ้ย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายใครซ้าย
ซ้าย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 หน่อย
ซ้าย ซ้ายทางนี้ซ้ายใคร
ซ้ายซ้ายของฉัน
อ๋อทางนี้
โอเคโอเคได้ ยืดลงมาโอเคโอเคได้อยู่
ได้ไหมอยู่
ลองทำท่าดู
ทำนะคือไม่เห็นข้างหลังนะ
ไม่เห็นไม่เห็นพี่ค่ะ
ซ้อมท่าก่อน
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยก
เฮ้ย เจอจันที่มาไม่ต้องร้องเพลง ชั่วโมงนี้ตีไม่ยกเลยพักก่อนเอาไอ้นี่เจ้าข้าเอ๋ยกำลังดัง
ท่านี้เป๊ะเลย
นี่
เราต้องสัมพันธ์มือกันนะเจ้าข้าเอ๋ยความรักเจ้าเอ๋ยเสน่หาคงจะบาดใจ
เดี๋ยวมึงก็ อย่างนี้ไม่เหรอ
เจ้าข้าเอ๋ย มันเข้าฮุกแล้วเจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตา
อ๋อเขาบอกว่าไอ้พวกที่เล่น MV หน้าตาหล่อทุกคนเลยเนี่ยใช่ไหม มึงแอคทำไมกูให้ดูนี่ อ่ะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันแต่ว่าจันที่มามาถึงแนะนำตัวให้รู้จักสิ่งแรกเลย พอเขาถวายบังคมเนี่ยเราก็ต้องเจริญสุขแต่ว่านายไม่ต้องทำเอามือไว้ตรงนี้ เจริญสุข จังหวะนี้ แนะนำตัวให้รู้จักเราจะแนะนำตัวเรา เราให้นามว่ากษัตริย์มาสลงมาแตะอกเรามาแตะอกเราปั๊บเอาใหม่นะ เราในนามว่ากษัตริย์มาสลง แล้วก็โยกเก๋ๆแบบพม่าโย เนี่ยนะ เรา นี่บาสลองนะ เราบาสลองผู้ยิ่งใหญ่ โอ้โหเฮ้ย
เป๊ะ
เป๊ะเลยนี่หว่า เออพอคุยปุ๊บเห็นแล้ว
โอ้เรียก
ถูกใจนึกรักเอามือประสานกันนะ เรารัก รักกันที่มา ปุ๊บแล้วก็โยกเก๋ๆแบบพม่า สมมุติว่าจันทิมาพูดจาไม่ถูกใจเรา
อ่าฮะ
เราก็ต้องโกรธพอโกรธเนี่ยเราจะชี้มือใช่ไหมแล้วก็ทืบเท้าส่วนเจ้าก็ตีหน้าขาเราให้มันพร้อมกัน จันทิมาบังอาจ โอ๊ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เดี๋ยวจันทิมาตกใจนะ ได้ไหมพอเหมือนไหม ไปนำตัวขึ้นเปล่า
เดี๋ยว
อะไร
หิวข้าว
เฮ้ย จะมาหิวข้าวอะไรตอนนี้
ตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
ไม่ได้ทำงานก่อนเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเสร็จงาน
เอามาเลยเดี๋ยวไปลง
เอาไงเอาไง
เอาไปเอาข้าวมาให้มันกินข้าว
เดี๋ยวไปตามจันทิมาด้วย
ไปตามมาแต่ว่าห้ามมีพิรุธอารักประโยค
เราบัตรลองผู้ยิ่งใหญ่
เหรอ จันทิมา หากแม้ว่าองค์บาสลองถามเจ้าว่าเจ้าเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ให้กล่าวความจริงต่อพระองค์ท่านว่าเจ้าเป็นหญิง และเจ้าจะรอดพ้นจากความตาย เชื่อข้าอัศมาแต่นะ
เราจะทำอะไร
ฟังมาฟังมา
มันก็เป็นเรื่องของเรา ไม่ต้องมายุ่ง
จันทิมา องค์บาสลองอยู่นี่เจ้าจะไปไหน
ขอรับรางวัล
บาสลองไม่ใช่ไก่
ขอบคุณบ้านติ๊กต็อกนะคะ
อย่าเล่นดิเดี๋ยวโดนจับได้ ให้มันเนียน
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ใจว่าใจว่า
กระหม่อมฉันอัสุมา ได้นำตัวจันทิมามาเข้าเฝ้า องค์บาสลองแล้วพระยะค่ะ
ขอบใจมากว่าแต่การที่มาเนี่ยอยู่ทางไหนวะทางซ้ายหรือทางขวาวะ
ทางไหนก่อน
ทางไหนวะ
จันทิมาอยู่พระหัตถ์ด้านขวาพระยะค่ะ
คนไหนว่าชื่อจันทิมาเนี่ยเงยหน้าขึ้นได้
เกล้ากระหม่อมฉันให้นามว่าจันทิมา ขอถวายบังคม พระองค์ท่านบาสลองผู้ยิ่งใหญ่ด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะจันทิ ว่าใช่แล้วใช่ แล้ว กันนั้นที่มา งามสง่ นวลน้อง เออ เออ เมื่อมองไกล เมื่อแลกเจอรู้จัก รักปัก ใจ อะไร โอสามไว้ ตาหวาน เออ เออ ต้องการเจ้า ถอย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  ถอยถอย ถอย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  ถอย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 เออ
ขอเดชะเรือกฐินมาถึงแล้ว
ไม่ใช่
ใหญ่โตมโหฬารอะไรเนี่ย ทำฉากใหม่เนี่ย
จริงๆคุยธุระก่อน
ขอสักค
เรา ให้นามว่ากษัตริย์มาสลองผู้ยิ่งใหญ่ แต่ที่มาเหรอ ข้าเห็นหน้าเจ้าก็ดีนะ สวย แต่ข้าจะบอกให้นะ ไม่ต้องตกใจหรอก เวลาเขาเจอผู้หญิงเขาจะหิวมันนี่แหละธรรมชาติ เหนียวด้วย พอแล้ว
ไม่เหนียวได้ไงที่กัดละนิ้วกู
ไปนี่มา
เขาถามแม่คำหนึ่งได้ไหม มีน้ำไหม
เฮ้ย มึงเอาน้ำมาให้กูกิน
นี่
ฮะ
นี่
ทีหลังมึงจะเอามานะเป๊ปซี่ไม่อร่อย
แล้วจะกินอะไร
เอสซิวะ จานี่มา ข้าจะบอกเจ้าให้ ถ้าเจ้าเป็นหญิง เราจะแต่งงานด้วย แต่ถ้าเจ้าเป็นชาย เราจะกอด โอ้ย
นอนอคนบ้านเฮา
เฮ้ย โอ้ยนี่เจ็บไม่ได้ร้องเพลง เอาละ ข้าเล่นกับเจ้ามานานแล้วแต่ที่มา ข้าอยากจะถามเจ้าสักคำหนึ่ง เจ้า เป็นหญิงหรือว่าเป็นชายตอบมา
ทรงได้โปรดพี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิง หรือว่าเป็นชาย ก็คงจะไม่สำคัญ เพราะตอนนี้หม่อมฉันได้รู้ความจริงแล้ว ว่าองค์จอมกษัตริย์บาสโล มีพระกรข้างเดียวพี่ค่ะ
จันทิมา เจ้าพูดอะไร ใครมีพระกรข้างเดียวเจ้าดูที่อีกข้างหนึ่งดู ไม่ต้องเลย
เขารู้แล้ว
ไม่เป็นไร
เอาละ จันทิมา ข้ายอมรับ ว่าข้ามีพระกรข้างเดียว และเจ้าล่ะ เจ้ากล้ายอมรับหรือเปล่า ว่าเจ้าเป็นหญิงเจ้าตอบเข้ามาสิเจ้าเป็นหญิงหรือเป็นชาย
เกล้ากระหม่อมฉันจันทิมา
เป็นหญิง
ความจริงแล้วหม่อมฉัน เป็นชายพี่ค่ะ
เป็นหญิงเราจะแต่งงานด้วย แต่ถ้าเป็นชาย เฮ้ย ไอ้อังสุมา
พะยะค่ะ
กูหวังว่าดาบของมึง มันคงจะคมอยู่แล้ว